สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเช่นเคย คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจะเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สาม อี พี กันตามปกติ อี พี หนึ่ง สองคู่ศึกพรีเมียร์ลีก อี พี สอง สองคู่ศึกบุนเดสลีกา อี พี สาม สองคู่ศึกกัลโช่เซเรียอา และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง ศึก บุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นการพบกันระหว่างดอร์ทมุนด์กับยูเนียนเบอร์ลิน ไลป์ซิกกับโบคุม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคปครับ ดอร์ทมุนด์กับยูเนียนเบอร์ลิน แข่งขันกันตอนสองทุ่มครึ่งนะ ดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ที่หนึ่งลูก สองทีมนี้ครับ ทั้งดอร์ทมุนด์แล้วก็ยูเนียนเบอร์ลินต่างผ่าน เกมกลางสัปดาห์มาเหมือนกัน ดอร์ทมุนด์เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูเนียนเบอร์ลินเล่นในยูโรปาลีก และทั้งสองทีมก็ไม่ประสบความสำเร็จคือเก็บชัยชนะไม่ได้ทั้งคู่ ดอร์ทมุนด์ก็ทำได้แค่เสมอเอซีมิลานนะครับ เท่ากับว่าลงเล่นในกลุ่มตอนนี้ บนเวทียุโรปดอร์ทมุนด์มีแค่คะแนนเดียว เพราะเกมแรกนั้นแพ้ ส่วนยูเนียนเบอร์ลินก็ แพ้มาเหมือนกัน เปิดบ้านแพ้กับบาก้า นะเปิดบ้านแพ้กับบาก้าไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ยูเนียนเบอร์ลินก็อยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันใช่ไหมโอ้ตายแล้วผม เบอร์เบอร์เบอร์โทษที พอนึกขึ้นได้ อ๋อ ยูเนียนเบอร์ลินเกมแรกมันแพ้เรอัลมาดริด นาที เรียกว่าแทบจะทดเจ็บเลย นะ โดนไอ้จูดเบอร์ไอ้ไอ้จูดเบอร์มิงแฮมวันนั้นน่ะ อ๋อยิงยิงเออแล้วก็แพ้หนึ่งศูนย์คือเกือบจะอดเรอัลมาดริดอยู่อยู่แล้วอ่ะ แล้วเกมที่สองแพ้อีกแพ้บาก้า แพ้แบบน่าเจ็บใจนะเพราะนำก่อนด้วยนะสุดท้ายแพ้สามสอง มองย้อนกลับมาในเกมลีก ตอนนี้สถานการณ์ในเกมลีกต่างกันเยอะนะ ดอร์ทมุนด์ยังคงทรง ทรงมาตรฐาน เพราะว่าอยู่อันดับที่สี่ของตารางมีสิบสี่คะแนน หกเกมลีกชนะสี่เสมอสองยังไม่แพ้ใครในลีกเลย ต่างกับยูเนียนเบอร์ลินครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนู่นเลย มีหกคะแนน จากผลงานหกเกมลีกที่ผ่านมาคือชนะสองแพ้สี่ และภาพรวมตอนนี้ยูเนียนเบอร์ลินก่อนมาลงเล่นเกมนี้คือแพ้มารัวๆเลย ชักจะไม่ไหวเหมือนกันนะ ดูทรงแล้วการเล่นเวทียุโรป การเล่นเกมลีกด้วยกับทีมอย่างยูเนียนเบอร์ลิน เรียกว่าโปรแกรมมันถี่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะ เริ่มออกอาการทีมที่มีประสบการณ์น้อยๆเนี่ยมีอาการแน่นอนยิ่งขุมกำลังแบบ ไม่ได้ใหญ่อะทดแทนตำแหน่งก็ไม่ได้ไม่ได้เท่ากับตัวจริงเนี่ยลำบาก เกมคู่นี้ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายวันนี้ยืนอยู่กับดอร์ทมุนด์ เป็นลักษณะการปรับราคาเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ ช่องเสมอปรับขึ้นสามลดลงสอง ช่องทีมเยือนก็ปรับขึ้นสามลดลงสอง เพราะนั้น ที่เห็นเป็นข้างมากก็คือเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ แฮนดิแคปหนึ่งลูกของดอร์ทมุนด์เจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับดอร์ทมุนด์บอลต่อหมดเลยนะ และคะแนนขนาดที่บอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ อยู่กับดอร์ทมุนด์ได้ครับสบายๆเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งใน อี พี สองศึกบุนเดสประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้อยู่ต่อ เสือเหลือง คู่ต่อมา เช็คข้อมูลสองพูแฮนดิแคปไลป์ซิกกับโมคุ้ม แข่งขันกันตอนสองทุ่มครึ่งเหมือนกันไลป์ซิกต่อลูกครึ่งครบสอง ก็ใหญ่กว่าเหนือกว่าลงเล่นในบ้าน เสียเปรียบแค่เรื่องเดียวคือผ่านเกมกลางสัปดาห์มานะไลป์ซิกก็ลงเล่นใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเหมือนกัน แล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป สามหนึ่ง สถานการณ์ในประเทศยุโรปก็ ยังกลางๆนะครับเพราะว่าชนะเกมชนะเกมหนึ่งแพ้เกมหนึ่ง ก็ยังสบายๆนะไลป์ซิกไม่มีปัญหาอะไร ในเกมลีกก็ต้องพยายามเกาะกลุ่มนำเข้าไว้ ในขณะที่โมคุมก็เป็นทีมเกาะกลุ่มโซนท้ายครับ ไลป์ซิกในปัจจุบันในลีกอยู่อันดับที่ห้า มีสิบสามคะแนน ผลงานหกเกมลีกชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ทีมเยือนเนี่ยอยู่นู่นเลยอย่างอันดับที่สิบหก อันดับที่สิบหกของตาราง เป็นหนึ่งในสามทีมที่ยังไม่ชนะใครเลยในฤดูกาลนี้คืออันดับที่หก เจ็ด แปดเนี่ยเขาเรียงกันเลย ไม่เคยชนะใคร แต่โมคุมอาการดีกว่าสองทีมที่เหลือตรงที่ เสมอสามแพ้สามเลยมีสามคะแนนในขณะที่อันดับที่สิบเจ็ด แปดนะเขามีหนึ่งคะแนนจากการเสมอหนึ่งแพ้ห้าแพ้ห้านะ อ่ะเล่าสู่กันฟังข้อมูลพื้นฐาน ส่องพูดูแฮนดิแคปกันดีกว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายยังไง เจ้าทั้งห้ารายก็ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับยืนอยู่กับไลป์ซิกเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงทั้งหมดเลยครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยครบถ้วน ช่องทีมเยือนปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง แต่ตัวเลขนี่น่าจะเลทเท่าๆกันเลย ตัวพูเลือกไลป์ซิกชัดเจน แฮนดิแคปไปไกลถึงลูกครึ่งครบสองแต่เจ้าทั้งห้ารายยังคงเชื่อใจมาต่ออยู่ดี ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อไลป์ซิก และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนโบคุม เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เลือกอยู่กับไลป์ซิกครับ วางใส่ต่อไลซิก เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองใน อี พี สอง ศึกบุนเดส ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ บทสรุป อี พี สอง ก็คือวางใส่ต่อของแพงทั้งคู่ วางใส่ต่อเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์วางใส่ต่อเจ้าบ้านอย่างไลซิก จัดไป ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง นะศึกพรีเมียร์ลีกใครยังไม่ได้ฟัง อี พี สาม ศึกกัลโช่ รบกวนติดตามด้วยขอบคุณครับ